บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับสลามถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับรวมทั้งท่านผู้ปกครองนะครับที่ ด้วยช่วยกันดูแลน้องๆอยู่นะครับวันนี้วิชาฟิกนะครับนะวันที่ 24 เดือน 8 2564 นะครับเรายังอยู่ในรุกลอิสลามทั้ง 5 นะครับก่อนจะเรียนครับยกมือขึ้นขอดุอาครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบีซิดนีอิลมันวัรซุกนีฟะฮมันโอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด วันนี้เรายังอยู่ในรุกลอิสลามนะครับวันนี้จะเป็นการทบทวนรุกลอิสลามข้อที่ 4 ซึ่ง ในครั้งต่อไปนะครับก็จะมีการทดสอบนะซึ่ง เรื่องของการทดสอบนะครับ คำตอบส่วนมากจะอยู่ในคลิปซะเป็นหลักนะครับดังนั้นใครที่เข้ามา รับชมคลิปเนี่ยก็จะสามารถตอบคำถาม นะครับรุกลอิสลามครับมีอยู่ 5 ประการเจอรูปนี้เจอทุกครั้งเลยครับเพราะอะไรทำไมต้องเจอทุกครั้งด้วยเพราะว่า เด็กนักเรียนมักจะเอารุกลอิสลามไปปะปนกับรุกลอีมานรุกลอีมานครับเป็นหลักศรัทธารุกลอิสลามนั้นเป็นหลักปฏิบัติ 5 ประการนะครับ 1. กล่าวคำปฏิญาณตน 2. ดำรงละหมาดฟัรดู 5 เวลา 3. จ่ายซะกาต 4. ถือศีลอดฟัรดูในเดือนรอมฎอน 5. ไปทำฮัจญ์ ที่นครมักกะฮ์ถ้ามีความสามารถไปและกลับโดยไม่เดือดร้อนวันนี้เรายังอยู่ใน ข้อที่ 4 อยู่นะครับ มาที่ตัวหนังสือนะครับในบทของมันนะครับ อัสซิยามูการถือศีลอดการถือศีลอดคือการยับยั้งจากการกินและการดื่มซึ่งคุณครูเพิ่มให้1ข้อคือการยับยั้งจากบรรดาประการที่ทำให้เสียศีลอดนะ บรรดาประการที่ทำให้เสียศีลอดแต่สำหรับเด็กๆนะครับส่วนมากสิ่งที่ทำให้เขาเสียศีลอดก็จะเป็นเรื่องของการกินและการดื่ม เป็นหลักนะครับ ข้อที่2ครับมุสลิมจำเป็นต้องถือศีลอดในเวลากลางวันของเดือนรอมฎอนนะกลางวันเริ่มจากไหนครับดูที่ข้อที่3จากแสงอรุณขึ้นครับก็คือเวลาละหมาดซุบฮี นะเข้าเวลาซุบฮีปั๊บก็คือเป็นเวลาที่เราจะต้องหยุดดื่มหยุดกินจนถึงดวงอาทิตย์ตก เริ่มกินได้เริ่มละศีลอดได้ก็เวลามักริบ ไปก็มีสุนัตให้รีบเร่งในการละศีลอด 4ครับอิสลามห้ามผู้ที่ถือศีลอดทำบาปนะบาปนี้ นะหมายถึงบาปเล็กๆน้อยๆนักเรียน ไม่ใช่ผู้ถือศีลอดไม่ใช่เดือนรอมฎอนอิสลามก็ห้ามที่จะทำบาปแต่จะเน้นย้ำเป็นสำคัญถ้าเป็นเดือนรอมฎอนเพราะในเดือนนั้นเนี่ยนะการที่เรา ทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความผิดความบาปนั้นเกิดขึ้นมาจากตัวเราเราถือศีลอดนอกจากเรายับยั้งจากการกินและการดื่มแล้วเนี่ยเราจะต้องยับยั้งตัวเองจากสิ่งที่ ทำให้เราเป็นบาปด้วยนะครับ อ้าว เมื่อกี้บอกไปแล้วครับเราศีลอดในเวลากลางวันแต่เราเนี่ยถือศีลอดครับ ในเวลากลางคืนจำดีๆอันนี้เคยสอบไปแล้วในเวลากลางคืนครับ เมื่อต้องการ ถือศีลอดโดยเนียดว่าเนียดคืออะไรครับเอาเนียดก่อนเนียดคือการนึกในใจครับทุกๆอิบาดัตจะเริ่มต้นด้วยกับการเนียดนักเรียนยกมือขึ้นมาอัลลอฮุอักบัรไม่นึกอะไรเลยในใจเราจะได้ท่าทางของการละหมาดแต่ไม่ได้ผลบุญของการละหมาด เรา ถือศีลอดไม่นึกอะไรเลยมาถึงก็อดเราจะได้การอดอาหารแต่ไม่ได้ผลบุญเพราะเราไม่ได้เนียดนะกลางคืนหมายถึงดวงอาทิตย์ตกจนถึงแสงอรุณขึ้นนั่นก็คือเวลามักริบจนถึงเวลาซุบฮีซึ่งเป็นเวลาที่เราสามารถรับประทานอาหารได้นะและเวลานั้นก็เป็นเวลาที่เราสามารถเนียดถือศีลอดได้โดยเราเนียดถือศีลอดนึกในใจว่าก่อนนึกในใจครับมันก็จะมีภาษาอาหรับกล่าวอยู่ นวัยตุซซามะกอดินอันอาดาอีฟัตตีรอมฎอนะฮาซิฮิสซะนะตีลิลลาฮิตะอาลานึกในใจว่าข้าพเจ้าตั้งใจถือศีลอดในวันรุ่งขึ้นเป็นฟัรดูเดือนรอมฎอนปีนี้เพื่ออัลลอฮ์ตะอาลานะแล้วใครครับที่จะถูกบังคับให้ถือศีลอดบ้างหนึ่งคนที่ถูกบังคับไปศีลอดคนคนนั้นต้องเป็นมุสลิม นะ การบังคับในที่นี้ไม่ได้ถือว่าเป็นการบังคับขู่เข็นนะครับการอยู่ในคำสั่งใช้นะการเป็นมุสลิมเนี่ยเป็นกุญแจดอกแรกบอกหลายๆครั้งนะครับที่จะทำให้เราได้รับชัยชนะในวันกิยามัตก็คือได้ผลตอบแทนที่ดีในวันกิยามัตถ้าไม่เป็นมุสลิมครับเขาไม่บังคับนะมีความสุขกับการไม่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนแต่ว่าในวันอาคิเราะห์เขาก็จะถูกบทลงโทษเขาไม่มีสิทธิ์ถือศีลอดด้วยซ้ำไปถ้าเขาไม่ใช่มุสลิม 2. บรรลุศาสนภาวะแปลง่ายๆก็คือโตเป็นผู้ใหญ่ คำว่าโตในที่นี้ครับไม่ได้หมายถึงอายุที่เพิ่มมากขึ้นหมายถึงร่างกายแสดงว่าโตขึ้นเช่นผู้ชายก็มีแขนขายาวขึ้นมีหนวดนะผู้หญิงมีประจำเดือนลักษณะแบบนี้ศาสนาถือว่าบรรลุศาสนภาวะซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเกิดตั้งแต่อายุ9ขวบ10ขวบ11ขวบ12ขวบก็เป็นได้นะเมื่อ อายุถึงลักษณะตรงนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ถือศีลอดศาสนาก็จะลงโทษเรานะถึงแม้ความรู้สึกของเราจะเป็นเด็กก็ตามนะครับแต่ร่างกายเราถือว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วสามารถที่จะถือศีลอดสามารถที่จะอดอาหารได้ทั้งวันได้แล้ว3ครับสติปัญญาสมบูรณ์แปลว่านะไม่ใช่เป็นคนบ้าคนวิกลจริต 4มีความสามารถถือศีลอดได้ตลอดวันนอกจากคนป่วยคนป่วยแบบไหนครับ คนป่วยที่จะต้องกินยา ตลอดนะถ้าไม่กินเนี่ยอาจจะอาการกำเริบถึงกับชีวิตได้คนเนี้ยก็จำเป็นเขาก็ต้องงดเว้นการถือศีลอดไว้ก่อนนะคนท้องครับที่กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับตัวเอง อันตรายกับเด็กในท้องคนแก่ชราที่อายุเยอะๆแล้วเนี่ยไม่สามารถถือศีลอดได้เพราะถ้าศีลอดเขาก็เป็นลมหมดสติอยู่ดี ศีลอดอยู่ดีนะครับ มาในเรื่องของเราวันนี้ครับ ในเดือนรอมฎอนครับศาสนาจะส่งเสริมให้ปฏิบัติอย่างไรปฏิบัติอะไรบ้างครับในเดือนรอมฎอนนะข้อที่1ครับให้รีบละศีลอดเมื่อแน่ใจว่าดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้ว นะ มีสุนัตครับให้ละศีลอดด้วยอินทผลัมเป็นอันดับแรกถ้าไม่มีก็ด้วยน้ำเปล่านะอันนี้อาจจะมีคำถามถามมาว่า มีสุนัตให้นักเรียนละศีลอดด้วยอะไรเป็นอันดับแรกขอไก่อินทผลัมขอไข่น้ำเปล่าขอควายของที่เราชอบ นะเราก็ต้องเลือกอินทผลัมนะเลือกอินทผลัมอันดับที่1ครับเพราะในอินทผลัมนั้นนะให้พลังงานมีน้ำตาลกลูโคสที่จะเสริมสิ่งที่เราขาดไปในเส้นเลือดเรานะครับ2ครับให้ล่าช้าในการกินอาหารดึกอาหารซุโฮร 3งดเว้นวาจาน่ารังเกียจการด่าทอ การนินทาการพูดลามกนะ ไอ้ข้อ3นะครับในเดือนอื่นก็ต้อง หยุดที่จะพูดเพราะไม่ใช่เรื่องที่ดีแต่ในเดือนรอมฎอนเน้นย้ำเป็นสำคัญเช่นกันให้เว้นจากการพูดแบบนี้เพราะมันจะทำให้การถือศีลอดของเรานี่สูญเปล่านะครับ 4ให้อ่านกุรอานให้มากอ่านกุรอานให้มากนักเรียนบอกว่าฉันอ่านกุรอานไม่ได้เลยครับให้นักเรียนอ่านต้นที่นักเรียนอ่านได้นะครับแล้วก็ฝึกอ่านไปนะเพราะว่าทำไมต้องอ่านด้วยกุรอานครับเพราะกุรอานเนี่ยเป็นธรรมนูญของชีวิตนะครับเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย ให้ความแตกต่างจากอันอื่นนะเราอ่านหนังสืออื่นอาจจะได้แค่ความรู้เราอ่านกุรอานเราได้ความรู้ด้วยเราได้ผลบุญจากการอ่านด้วยเราได้ผลบุญจากการฟังด้วยโดยเฉพาะในเดือนรอมฎอนเน้นย้ำให้อ่านกุรอานให้มาก วันนี้ตรงนี้นะครับแค่นี้วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ